ใครมีคนใกล้ตัวเป็นแบบนี้บ้าง อายุเยอะหน่อยนะ ออกกำลังกายดีมาก กินอาหารดีมาก แต่ทำยังไงยังไงอ่ะ มันก็ยังมีพุงอยู่ มันเกิดจากอะไร เรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีวินัยหรือความพยายามไม่มากพอ แต่เกิดจากการค้นพบเซลล์ไขมันชนิดใหม่ที่เรียกว่า beige fat คืออย่างนี้ ในร่างกายคนเราโดยปกติแต่ดั้งเดิมนะ เขาค้นพบว่าเรามีเซลล์ไขมันอยู่ สอง สี คือสีขาวกับสีน้ำตาล white fat กับ brown fat ไขมันสีน้ำตาลจะเป็นไขมันที่เจอในเด็กเยอะ แล้วไขมันแบบนี้เผาผลาญได้ง่ายสลายได้ง่าย ให้พลังงานได้ง่ายและไม่ได้ทำให้อ้วน ขณะที่ไขมันสีขาวจะเป็นไขมันที่แบบอยู่นิ่งๆ นอนกองอยู่ตรงพุงต้นแขนของเรา แล้วก็ไม่ค่อยสลายตัวเผาผลาญให้เป็นพลังงานเท่าไหร่ ทีนี้มันจะมีเซลล์ไขมันอีกอันที่เพิ่งค้นพบเจอใหม่เขาเรียกว่า beige fat ก็คือสีมันกึ่งกึ่งขาวกึ่งน้ำตาลนั่นแหละ เจ้าเซลล์อันเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นขาวก็ได้เป็นน้ำตาลก็ได้ขึ้นกับบริบทของมันคล้ายๆพวกสเต็มเซลล์ ทีนี้เจ้า beige fat เนี่ยมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะ แล้วเจ้า beige fat เนี่ยมันชอบอยู่ที่หน้าท้องค่ะทำให้หลายๆคนต่อให้คุมอาหารดีแค่ไหนหรือว่ายังออกกำลังกายประมาณเดิม แต่พออายุมากขึ้นอ่ะเจ้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเลยทำให้เราอ้วนลงพุงนั่นเอง ฉะนั้นใครที่อายุมากแล้วแต่ยังมีพุงอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ พยายามต่อไปคุมอาหารออกกำลังกายต่อไป ซึ่งยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราควบคุม calorie in calorie out ดีพอหมอเชื่อว่ายังไงพุงเราก็จะหายแล้วก็ได้หุ่นสวยสมใจกลับมาตามที่ต้องการแน่นอนค่ะ